บ้านมือสองหายังไงให้ได้บ้านราคาถูก ดูทรัพย์ยังไงให้ปลอดภัยก่อนซื้อท่านที่สนใจลงทุนอสังหา แต่หนึ่งเวลาน้อย มีเวลาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เวลาวันธรรมดาทำงานประจำสองเงินทุนไม่มากอาจจะมีหลักหมื่นหรือหลักแสนสองแสนนะครับมีคำถามมาเยอะมากเลยว่าหนูต้องเริ่มต้นลงทุนอสังหาในรูปแบบไหนดี ช่องทางที่ผมแนะนำเลยก็คือการลงทุนกับบ้านมือสองบ้านมือสองเนี่ยเป็นการลงทุนที่ผมมองว่าขั้นตอนน้อย เพราะว่าเราหาทรัพย์เข้ามาก็คือบ้านที่มีทะเบียนบ้านมีเอกสารครบแล้วนะครับแล้วก็ทำการมาปรับปรุงแล้วก็ขายออกคราวนี้เรามาเรียนรู้ว่าเทคนิคของการหาหาบ้านมือสองจากช่องทางไหนบ้างหายังไงให้ได้บ้านราคาถูกดูทรัพย์ยังไงให้ปลอดภัยก่อนซื้อเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วทำการรีโนเวทมีรูปแบบไหนบ้างอ่าค่าใช้จ่ายยังไงและเทคนิคของการขายออกขายแบบไหนขายยังไงกลุ่มลูกค้าคือใครแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนบ้านมือสองสำหรับพี่น้องที่มีเวลาจำกัดมีทุนเริ่มต้นอยู่ไม่มากผมแนะนำเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับตลาดบ้านมือสองนะครับแล้วก็ทางเราก็เชิญนะครับวิทยากรรับเชิญนะครับเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการทำบ้านมือสองที่ระยองโค้ชพี่ปุ้งจะมาแบ่งปันวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนสำหรับท่านที่สนใจลองมาฟังแนวคิดวิธีการได้นะครับเจอกันนะครับผม